เที่ยวแรกนั้นศรีธราอยู่ร่องน้ำแดงสาวชาววังอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน การแข่งขันสาวชาววังชนะเที่ยวแรกไปครับสาวชาววังนั้นจากพิษณุโลกออกมาแล้วครับตอนนี้
ร่องน้ำแดงเรือดีสาวชาววังอยู่ร่องน้ำแดงพายบนกับเรือสีทาราอยู่ร่องน้ำเงินพายบนพายเบียดกันมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครในเมื่อกรรมการสะบัดธงลงน้ำบอกว่าพายแรงจะแซงหนีหน้าวัดด่านบอกว่าใครดีก็อยู่ในปีนี้ในปีพุทธศักราช2553ใครจะเป็นแชมป์ในสงกรานต์ปีนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีสาวชาววังตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพายแรงจะแซงกันมาเจอกับเรือวัดทรอมีคำโนสีทาราพายแรงจะแซงแต่มองตามสายตาร่องน้ำแดงนำมาเล็กน้อยมีคำนำหน้าว่าสาวชาววัง
ว่าแล้ว350 เมตรสุดท้ายบอกว่าดีกันอยู่ใครหมดใครไปบอกว่าในนามของสาวชาววังบอกว่าตะวันตะบนตาทองบอกเอวเล็กเอวบางผัดแป้งประหยัดภัยแรงแซงในจริงแล้วประมาณมาสี่ทาลาวรอดสีทนได้ก็ไม่ยอมไม่ยอไม่ท้องไปแล้วเปิดไปพายยังไม่ใส่เกียร์โบยังไม่ใส่เทอร์โบบอกว่ายังไม่ใส่เกียร์สี่ยังไม่มีเกียร์ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงใส่เสื้อที่บูในน้ำสาวจะวางหมายแรงแซงในจริงตกขอบหรือว่าจะหนีเข้าโคเวหา
กอดคอได้ผาจีริบิตีที่มาแสงได้หรือไม่ได้แสงได้ได้เรือดีนะบัสาวชาววังได้ทีเรือพายหนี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 เรือดีนะบัสสีทลาวัฒนพายจีปีกมาปีกมาปีกมาจะแสงได้หรือไม่ได้
120 เมตรสุดท้ายลอยหน้าลอยตาสไตล์การพายเริ่มจะมาลุยในหัวแม่น้ำของสาวชาววังสาวชาววังจากตำบลท่าทองวัดท่าทองบนบีตีแหลงแสงหนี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 พรวดเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินใจยกธงแดงแก่ทีมงานสาวชาววังจาก
ค่ะ
ตากล้องที่ไปล่องเรืออยู่ นี่ครับเรือธงนิ่งแล้วครับออกแล้วครับ
ออกไปแล้วค่ะ
ออกไปแล้วจ้าหมาจริงๆสนะพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมที่เกียรติก็ไม่ได้หมอครับร่องน้ำแดงเป็นการพายเรือไม่เกิน30 ฝีพายร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำเจ้าแม่จันที่มาพรอยู่ร่องน้ำแดงพายบนกับเรือเทพประกาศสิทธิพิชิตสายชนบอกว่าเที่ยวนี้ผู้ภาคอันตรายลิ้นพันแน่นอนร่องน้ำเงินพระเรือชื่อยาวเสียเหลือเกินร่องน้ำเงินมีคำนำเทพประกาศสิทธิพิชิตสายชนพายแรงจะแซงขึ้นมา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 เจ้าแม่เจ้าแม่จันที่มาพรจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว้าแล้วเหลือ350 เมตรสุดท้ายเจ้าแม่จันทิมาพรบอกว่าใส่เกสีพี่แก้วมาดูว่าในนามของเทพปากกาพิชิตสายยนบอกว่าเหลือจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าจะพักความบทเสียเรื่องเก้าให้เหลือกับสุพรรณบุรีบอกว่าต่างคนต่างทัดขึ้นมาน้ำก็จึงใจแตกไปฟองหมดว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่ไผ่แรงแซงในยิงแล้วไปเมื่อเหลือเทพปากกาติดก็ไปบนไม่มีแรงขยี้ไล่กินเสมอต่างคนต่างซัดกันมาบอปาปูปาปูปาปูอยู่ในผมเดินที่ไปที่กันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่จันทิมาพรไผ่แรงแซงหนี
แสงหนีหนีได้หรือไม่ได้ในเมื่อเทพประกาศสิทธิ์เกียรติผาจีริบิตีที่ว่าตีที่ว่าตีมาแสงได้หรือไม่ได้แสงได้ได้เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่ได้ทีรับรอยหน้ารอยตาพายหนี หนีหนีหนีจะหนีได้หรือไม่ได้
80 เมตรสุดท้ายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตามองวันขวามาหันขวามาเอาลุยดูส่วนในน้ำเจ้าแม่จันทิมาพรก็ค่อยพายจ้วงงับจ้วงงับเข้า เส้นชัย
ครับมากรรมการไม่รอช้าตัดสินใจให้เรือร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่จันทิมาพรชนะแน่นอนครับเจ้าหนา สงกรานต์บอกว่าร้อนตับจะแตกแต่ว่าเป็นการพายเพื่อศักดิ์ศรีกับพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจัดโดยท่านกำนันบุญมีกับท่านนายกนิมิตแก้วกมลตำบลไผ่ขวาอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำว่าสาวน้อยแสนสวยของท่านกำนันสวนของอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเจอกับเรือไม่ธรรมดาร่องน้ำน้ำเงินมีคำนำว่าเพชรฆาตเวหาของพี่น้องชาวจังหวัดของบอกว่าพายหัวพายเบียดกันมาร่องน้ำเงินกับเพชรฆาตเวหาพายไหนจะแซงจะแซงจะแซงมองตามสายตาไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
แล้วยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครยังไม่รู้ว่าเป็นหมู่เป็นจ่ายไม่รู้ว่าเสือจริงกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีในนามก็สาวน้อยแสนสวยบอกว่าอะไรบนไม่มีแรงขยี้ไล่ตีเสมอแต่ในนามก็บอกว่าเพชรฆาตเวหาในนามก็สามหนุ่มสามมุมบอกว่าไม่ยันไม่ยอมไม่สองไม่ได้เปิดไปไปแรงแซงซี่จะหนีรอบปลอดภัยจะหนีตกขอบหรือไม่จะหนีตกเตียงต่างคนจะซัดต่างคนจะบดต่างคนจะเป็นมาใครดีใครอยู่ใครจะกลับเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าบอกว่าล่องน้ำเงินล่องเงินใส่เสื้อสีฟ้าในนามก็เพชรฆาตหัวหาภายแรงแสงหนี
โอยขอได้พายดีไม่ได้คือเรือดีนาวาพัชคาเวหาจะดีได้หรือได้ในเมื่อเรือดีเรือดังนาวาสาวน้อยแสนสวยพายจีบีขึ้นมาบีมาบีมาบีมาแซงได้หรือไม่ได้แซงได้หรือไม่ได้
150 เมตรสุดท้ายเอาลุงไว้เพชรฆาตไว้หาสามหนุ่มสามมุมล่องน้ำน้ำเงินบทพี่ทีหลังแซงหนีขึ้นมาเอาลุยกำลังสวนนั่งกินข้าวไม่ได้นั่งกินข้าวไม่ได้กำลังสวนไว้ไอ้แต่ตีตามสันไม่ทันสามหนุ่มสามมุมกองไม่ตีตัวจังหวัดมีตัวพี่ทีหลังแซงหนีหนีหนี หนี
แล้วก็
เข้าเส้นชัย
กรรมการไม่รอช้ายกธงน้ำเงินให้แก่ทีมงานเพชรฆาตเวหาชนะ
ชลวันสิงห์ลีโอ3นั้น ก็ชนะศรีธารามา ชนะ สาวชาววังมา ครับในจอที่ท่านชมอยู่ขณะนี้ครับจะเป็น สาวชาววัง ร่องน้ำน้ำเงินครับที่ท่านเห็นอยู่ ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วจ้า เดี๋ยวทันใจไว้ทันตาไม่รอช้าเกินไปต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างอัดน้ำเข้าตามองหน้าไม่ชัดไว้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือชันวันสิงโนสามร่องน้ำแดงฝั่งนั้นใส่เสื้อบริษัทบุญรอดเทนกับพายกับเรือใส่เสื้อสีชมพูมีคำนำหน้าว่าสาวชาววัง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 ไม่ได้ปะแป้งภายในจะแต่งได้หรือไม่ได้
แล้วอีก350 เมตรสุดท้ายบอกว่าแซงได้ไม่ได้ไม่รู้คนนี้ไปตามจากวันชันวันสิงห์ลีโอติดตัวลีโอตัวเบลอเธอภายแรงใจในที่รับต่อไปว่าสาวชาววังเอวเล็กเอวบางผัดแป้งมาหยันบอกไม่ยอมไม่สองไม่ได้ต่างคนซัดกันมามันก็ป่าปูอยู่ไม่ได้ในวัดดานว่าเจอที่ไปถ้าการกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงหมดกันหมดกันไปกันดีอยู่ว่าแล้วสาวชาววังนำอยู่เล็กตัวเล็กเอาละเว้ยชันวันหนีไม่ออกแล้วเว้ย
หนีได้หรือไม่ได้หนีได้หรือไม่ได้ชาร์วันกอดขอพายเล็กแสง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 ได้หนีได้หรือได้สาวชอบพายจีนบีตีที่มาตีที่มาที่มาชาระวังพายเล็กแสงหนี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 สาวชอบพายจีปีมาปีขึ้นมา
นี่ขึ้นมาดูที่สายสวรรค์จะพายทาได้ทีพายแรงแสงหนีได้หรือไม่ในเมื่อสาวเจ้าวังบอกจะกอดขอได้แล้วสารวันสารวันไปแรงแสงหนีอยู่สารวันสารวันนี้สารวันนี้สาวเจ้าวังสาวเจ้าวังสารวัน
100 เมตรสุดท้ายเอาลุยชาละวันสิงห์ลีโอ3ขยับเคาะไปพายปดปัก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 อตีเลยนะสิงห์มาสาวชาวังหมดตักวางไปพายปล่อยให้ชาละวันสิงห์ลีโอ3ลวดเข้าเส้นชัย
ครับไม่รอช้ากรรมการยกธงแดงแก่ชาละวันสิงห์ริโอ3ของพี่น้องชาวตำบลไผ่ขวางชนะครับเที่ยวนี้
ไปอยุธยาแล้วแวะไปกับหัวหน้า
ครับ ครับ
ได้เห็นผลงานอันชัดเจนผลผลิตของช่างตีจีนสะพานบางยี่หน
แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับวันวาเลนไทน์ครับ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เรือแม่เจ้าแม่จันทิมาพรนั้นแชมป์
ใช่ มัด
เรียกว่าถือว่าเป็นเรือที่มีสิริมงคลครับแต่วันนี้ต้องมาเจอกับแม่ป้อม
เสียโก้สุพรรณบุรีบอกอาจารย์ครับขออนุญาตเปิดสนามที่วัดการได้ไหมครับ
อาจารย์บอกโอเค
โอเค darling
วันนี้เจอแน่
speak English and Thai and America
ใช่
เอาละวะถ้าได้แข่งประเทศไทยแล้วจะไปอังกฤษแล้วจะไปอเมริกา
ใช่ ครับมาดูที่ว่าเรือคู่นี้
คู่นี้
เรียกว่าแม่ป้อมนั้นถือว่าไม่ธรรมดาครับแข่ง
ยังไม่ออกคู่นี้
หลังจากทานข้าวทานปลากลางวันเสร็จเรียบร้อย มาดูช่วงออกมาแล้ว
จ้า ไม่ล่าช้าจึงเกินไปหัวพายท้ายเปิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำกันมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดีมีคำว่าแม่ป้อมอยู่ร่องน้ำแดงจริงวันด้านพายบทพายเบียดกับเรือเจ้าแม่จันที่มาพรเจ้าแม่สันนิมาพรกลับไปปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แทรกไล่กันมาน้ำกระจุยกระจายต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครใครดีคืออยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพายแรงกระแสนี้อาศัยความสดจะบดความเก่าหรือว่าความเก่าจะเขย่าความสดให้หดเหี่ยวไปร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินมีคำว่าเจ้าแม่จันที่มาพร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 พายแรงจะแสงแต่เจอเรือแม่ป้อมบอกว่าอันตรายแล้วเว้ย
แล้ว300 เมตรสุดท้ายต่างคนต่างซัดกันมาต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเป็นมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงแม่ป้อมแม่ป้อมตามอยู่เรื่องนั้นบอกว่าจันทิมาเจ้าแม่จันทิมาบอกว่าไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้เปิดไปภายแรงใจดีแล้วปลอดภัยเมื่อแม่ป้อมบอกว่าจะไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อเลยเจอกันต่างคนต่างซัดกันมากับป่าปูอยู่ไม่ได้แล้วล่องน้ำกันเหลือดีเหลือดีบอกว่าเจ้าแม่จันทิมาพรภายแรงแสงดี
หนีได้หรือไม่ได้แม่ปอผาจีได้ไม่ตีที่มาที่มาจันที่มาบอลจันมาบอลเจ้าแม่เจ้าแม่เริ่มผายแรงแสงหนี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 แม่ปอผาจีบีมาบีมาทันหรือ
100 เมตรสุดท้ายเอาเลยเฮโลสารพาสารพาเฮโลเจ้าแม่จันที่มาขอแดงแสงดีแสงดีดูว่าสดจะหมดเก่าสดจะหมดเก่าได้หรือไม่เก่าหมดแล้วเก่าหมดสดหมดตัดวางไปพายให้เจ้าแม่จันที่มาพรพายเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินใจยกธงน้ำเงินให้แก่ทีมงานเจ้าแม่จันทิมาพรชนะครับ